รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ศึกชิงแชมป์การถอดรหัสในแมตช์เงินล้านครับ ซึ่งสิ่งเดียวที่ยืนขวางทางคุณโจ้อยู่นั้นก็คือ คุณแจ็คผู้นี้กับ หนึ่งพัน คะแนนสุดท้ายของเขา และถ้ารหัสต่อไปนี้คุณแจ็คไม่สามารถใช้สิทธิ์กดตอบ เงินรางวัลสะสมของคุณโจ้ที่ผ่านมานั้น จะถูกเพิ่มขึ้นทันที หนึ่งล้านบาทอย่างแน่นอนครับ
ประวัติศาสตร์กำลังจะเกิดนะครับกับ สองพัน ตรงกลางนี้นะครับ ที่จะสามารถทำให้คู่ต่อสู้ผู้ท้าชิงของเราคุณแจ็ค ไปต่อ หรือหยุดอยู่แค่นี้โดยทำให้คุณโจ้เป็นแชมป์ ยี่สิบ สมัยคนแรกของ Davinci ที่จะคว้า หนึ่ง ล้านไปจากเรา
ค่ะ
Davinci ขอ สองพยางค์ สองพยางค์ ขอให้โชคดีครับสองพยางค์รหัสภาพมาครับ
เป็นคุณแจ็คที่กดตอบได้อย่างรวดเร็วเลยครับ แต่ว่าถ้าหากถอดรหัสผิดนั้น เกมจบล้านแตกทันที
แจ็คครับ
ส่วนลดครับ
ไปต่อครับ
โอ้ ย โอ้ย โอ้ย
ได้พี่ไม่เป็นไร
ไปต่อครับ
โอ้ เห็นไหมเขาไม่ยอมจริงๆ
ไปต่อ ภาพนะครับเป็นภาพของเศษ นะหนึ่ง
ค่ะ
ส่วน นับตั้งแต่สามสิบที่ลดลงไปเรื่อยๆสองพยางค์ส่วนลด กลับมา สองพัน ต่อ หนึ่งหมื่นสี่พัน ครับแจ็คครับ
โอ้โห นี่แหละนี่แหละเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งถอดใจอย่าเพิ่งนับศพทหารนะคะ
นี่แหละสามารถทำได้ทำได้บอกแล้ว
โอ้ยโอ้ยจะบ้าบอโอ้ยจะบ้าบอ
เริ่มต้นจากเขาเรียกเมื่อกี้เขาเรียกว่าเริ่มต้นจากศูนย์เลยทีเดียว
ใช่
นะฮะในบอร์ดของตัวเองไม่มีอะไรแล้วนะฮะใน scoreboard ของตัวเองไม่เหลืออะไรแล้วต้องดึงจากตรงกลางกลับมาให้ได้และคุณทำได้และต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ ค่ะ
ว่าคุณจะทำได้อีกหรือเปล่าเพราะโจ้จะสู้
สองพันเลยครับ
เอาแล้ว
สองพันหมดหน้าตักแจ็คครับ
เอาแล้ว
คุณโจ้ขอสร้างสถานการณ์เดิมให้กับตัวเองและคุณแจ็คครับ ขอวัดกันอีกที่และปิดทางหนีคู่ต่อสู้ไม่ให้มีโอกาสที่จะพักหายใจกันเลยทีเดียวครับ
แต่ถ้าแจ็คทำได้ดึงกลับมาได้อีก
ค่ะ
ขึ้นมา สี่พัน เลย
ค่ะ
หายใจได้สบายขึ้นอีก
อ๋อ
ถ้าโจได้ หรือหลุดไป ล้านแตกแน่นอน สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ
และครั้งนี้เป็นคุณโจ้นั่นเองที่กดตอบได้ก่อนมาลุ้นกันครับว่าคำตอบนี้ล้านจะแตกหรือไม่
โจครับ
หดหู่ครับ
ล้านแตกครับ โอ้ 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 แตกเรียบร้อยแล้วครับกับ รหัสสุดท้ายสองภาพนะครับ หดหูเพราะเต่าหัวหดก็คือหด หูใส่ไม้เอกของพี่เอกไป หดหู ล้านแตกครับโจ้ครับ และนี่คือแชมป์ที่ต้องบอกว่าที่ในเว็บนะครับผมในช่วง
โอ้โห
นะในช่วงที่ผ่านมาที่มีการนะครับผมคุยกันผ่านสื่อโซเชียลกันมากว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมกับการที่มีบุคคลคนนี้มาแล้วล้มแชมป์คุณปิ๊งสิบเก้าสมัยไปได้เขาเป็นใคร
โอ้โห
จนเขาสามารถนะครับผมเปลี่ยนคำครหาความสงสัยของทุกคนมาเป็น นะฮะกองเชียร์ให้กับเขาเพื่อที่จะมาถึงจุดนี้
ค่ะ
และสมศักดิ์ศรีแล้วว่าทำไมวันนั้นเขาถึงล้มคุณปิ๊งได้เพราะเขาเป็นแชมป์ยี่สิบสมัยคนแรกของดาวินชี
โอ้ย
และขอเสียงปรบมือดังๆกับ ผู้ท้าชิงสมศักดิ์ศรีสุดๆสุดๆลุ้นเหนื่อยกันไปทุกคนแม้แต่ผมน้องเชียร์และทีมสตีลและทีมงานขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณแจ็คครับ
ใช่ แจ๊ค สุดยอดค่ะสุดยอด โอ้ย
รู้สึกไงบ้างโจ้
ดีใจมากครับ
ดีใจนะ
ครับ
มาขอกอดที
โอ้ คือแบบ
เออสุดยอดจริงๆ
เฮ้ย
น้ำตาไหลอะพี่
โอ้ยเก่งมาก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 
นี่แบบ
เออ
คือแบบเฮ้ย
โอ้สุดยอด
นี่คือหน้าคนที่ได้เงินล้านแล้วนะนี่เขายังคุมสติสมาธิอยู่เลยอะ
นะ มือเย็นมาก
เฮ้ย
มือเย็นมากเดี๋ยวเราจะไปทาแอลกอฮอล์กันนะครับไม่ต้องห่วงแต่ว่าตอนนี้ต้องแบบขอยินดีด้วยเลยนี่คือ
โอ้ย โอ้
คนที่มีสมาธิที่มีความตั้งใจที่สุดยอดจริง
ใช่
สุดยอดแชมป์ครับ
แชมป์ค่ะ โอ้ยดีใจด้วยดีใจด้วย
และนี่ก็คือภาพความสำเร็จของหนุ่มน้อยทันตแพทย์ผู้นี้ครับด้วยความที่ไม่เพียงแต่มีเชาวน์ปัญญาและไหวพริบที่ติดตัวมาดีแล้วนั้นเขายังได้กลับไปฝึกฝนตัวเองทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจจริงจังกับการแข่งขันพร้อมกับคุมสติจดจ่ออยู่กับการถอดรหัสที่สำคัญสามารถรักษาการยืนระยะลดความกดดันให้กับตัวเองซึ่งเป็นคุณสมบัติของสุดยอดแชมป์ที่จะคว้าเงินล้านไปครองได้นั่นเองแหละครับขอแสดงความยินดีกับโจ้ผู้นี้ด้วยครับ
เมื่อกี้เราได้คุยกันไว้ว่า ข้อสุดท้ายเมื่อกี้นี้ที่บอกว่า หดหู่
ครับ
ถ้าตอบข้อหดหู่ไม่ได้ที่จะหดหู่เลยจริงๆเพราะทำไมครับ
เพราะว่า จะเล่นไม่ออกเลยครับเมื่อกี้จะร้องไห้เลย
จะร้องไห้แล้วเพราะเห็นว่าเมื่อกี้ตอนที่ตอบ
ครับ
ถึงขั้นกุมอกเลยทีเดียวว่า
ครับ
คือจริงๆอะตอบได้แหละแต่มันมีความรู้สึกบางอย่างที่มันทำให้เรา
ว่าจริงหรือเปล่า
จะไม่กล้ากดใช่ไหม
ครับ
อืม
ต้องบอกเลยว่าสมาธิของน้องโจ้ดีจริงๆและนี่คือตัวอย่างของที่ผมพูดตลอดว่าสมาธิเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆ
ค่ะ
ครับ
และยินดีด้วยครับคุณคือแชมป์ยี่สิบสมัยคนแรกของเราที่คว้าเงินรางวัลหนึ่งล้านไปจาก Davinci ไม่พอตลอดระยะเวลายี่สิบสมัยคุณเก็บไปแล้วทั้งสิ้น สองแสนหกหมื่นสองพัน รวม หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสองพัน บาทครับ
โอ้โห และยังมีแอร์ Carrier X Inverter อีก
ใช่ Air Carrier X Inverter ก็ได้ไปนะครับในสมัยที่ห้า
วู้
สุดยอดจริงๆและที่สำคัญ
ยอด ทำไมคะ
กลับมาเรายังไปต่อกับแชมป์โจ้
โอ้โห
น้องโจ้ episode สองเจอกันแน่นอนครับกับ Davinci เกมถอดรหัส
ค่ะ
season สามแล้วมาดูว่าน้องโจ้จะทำได้อีกหรือเปล่าครับ
โอ้ยินดีกับโก้ค่ะยินดีด้วยค่ะยินดีด้วย
อยากขอบคุณหลายคนเลยครับอย่างแรกเลยอยากขอบคุณครอบครัวเพื่อนๆ แล้วก็แฟนคลับที่คอยให้กำลังใจผมนะครับผมสัญญากับเพื่อนๆไว้แล้วว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังวันนี้ผมทำได้แล้วนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่ชาคริตพี่เชียร์แล้วก็ตลอดจนทีมสตีลนะครับที่คอยให้กำลังใจผมตลอด ยี่สิบ สมัยที่ผ่านมาครับแล้วว่าสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทีมงาน Davinci นะครับที่สร้างรายการดีๆแบบนี้มา ให้โจ้มีโอกาสได้มาได้แชมป์ ยี่สิบ สมัยในตอนนี้ครับ
หนึ่งล้านคว้าไปแล้วกับแชมป์ของเราคุณโจ้
ค่ะ
คนแรกนะฮะในตลอดตั้งแต่มีรายการ Davinci มาที่สามารถคว้าหนึ่งล้านไปจากเราได้ ตอนนี้ reset reset ใหม่ให้หมดเพราะคุณกำลังจะไปต่อใน episode สองของคุณแล้ว
ค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้นะครับการ reset ตัวเองอันนี้เราต้องถามว่าเป็นความรู้ใหม่เพราะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทำยังไงบ้างโจ้ตอนนี้ที่เราต้องมาเริ่มใหม่อีกครั้ง
เมื่อกี้ก็ตื่นเต้นมากครับต้องขอแอมโมเนียพี่เขาเลย
ฮะ
แล้วต้องแบบไอ้ต้องหายใจเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วตอนนี้พร้อมหรือยังกับการที่จะไปต่อ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมครับ
ไม่พร้อมแชมป์แชมป์บอกว่าไม่พร้อมก็ต้องพร้อม
แชมป์คะมันไม่น่าจะเป็นคำพูดจากแชมป์เลยนะคะ
แต่ ใช่
มันเป็นคำพูดของพวกเราตรงนี้ต่างหาก
ใช่แต่ก็ต้องไปต่อจริงๆเพราะว่าอย่าลืมนะครับผมทีมสตีลและท่านผู้ชมทางบ้าน ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาเพื่อโค่นแชมป์
ถูกต้องค่ะ
และเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Air Carrier X Inverter ตัวนี้นะครับผมที่มีคุณสมบัติถึง สิบสอง ประการอย่างเช่น
ค่ะ
ประหยัดไฟเบอร์ ห้า สาม ดาวนะครับผมคัดกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และสามารถล้างตัวเองด้วยระบบอัตโนมัติในตัวได้ด้วยเนี่ยจะตกเป็นของแชมป์คนใหม่คนไหนเพราะว่าทางคุณโจ้ได้ไปแล้วเพราะฉะนั้นนะครับผมเราก็กำลังรอแชมป์คนใหม่ที่จะมาพิชิตคุณโจ้และถึง
ค่ะ
ห้า สมัยรับไปเลยครับ Air Carrier Air รุ่นที่ดีที่สุดของเครื่องปรับอากาศ Carrier ครับ
นะคะอ่ะ
เชียร์ครับ
ก่อนที่จะไปเจอคู่ต่อสู้คนต่อไปนะคะอีกสักครั้งหนึ่งตอนนี้เราต้องแข็งแรงทั้งกายทั้งใจปรบมือให้ตัวเองกันหน่อยค่ะหมู่บ้านสเตล เหมือนเรากำลังเริ่มในการต่อสู้กันอีกครั้งแชมป์เรายังอยู่นะคะฉะนั้นแล้วพลาดไม่ได้ใครจะเป็นคนต่อไปที่ได้ลงไปเจอกับ episode สองของโจ้นะคะ random กันเลย นี่
เบอร์หกครับ
ใกล้ๆตรงนี้เลยนะคะคุณเดีย เป็นยังไงบ้างนี่นั่งดูแชมป์เราเล่นผ่านไปใช้คำว่า episode นะหนึ่ง episode สำหรับคุณโจ้แล้ว
ค่ะ ก็ก็ดีใจที่แบบได้เป็นคนเริ่มใหม่อ่ะไม่ได้เป็นคนไปแบบช่วงท้ายๆอย่างเงี้ยค่ะความกดดันมันน่าจะน้อยกว่าหน่อย
เดี๋ยวนะเริ่มใหม่นี่คือเริ่ม episode เขาหรือเล่นหรือเริ่ม
เริ่ม episode
episode เรา
เริ่มของเราดี
อ่า เอาแล้วเห็นไหมว่าความมั่นใจเริ่มกลับมาคุณเดียตอนนี้มีสะสมไปบ้างหรือยังนะคะสติล
<laughs> ยังเลยค่ะ
ยังนะคะแต่เห็นกดอยู่หลายรอบอยู่ฉะนั้นตอนนี้โอกาสกดตอบอยู่ตรงนั้นแล้วเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
เชิญครับ ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับคุณเดียครับ
เป็นพนักงานบริษัทเอกชนนะคะ
พนักงานบริษัทเอกชนได้ดูดาวินชีบ่อยไหมครับ
ใช่ ก็ช่วงโควิดอะค่ะจะดูที่บ้านบ่อยอยู่เพราะว่าเรา work from home
อ่าแสดง ว่าก็ ก็นับไปประมาณสามเดือนสี่เดือนนี่เอง
ใช่ค่ะ
นะครับแต่สุดท้ายก็แป๊บเดียวก็ได้เข้ามาร่วมแข่งขันกับเราแล้ว
ค่ะ
เห็นเมื่อกี้บอกกับทางน้องเชียร์ว่า ลงมาเป็นคนแรกๆยังรู้สึกสบายใจหน่อย
ค่ะ
อืม
ทำไมอ่ะ
ก็น่าจะไม่กดดันมากเท่าไหร่
น่าจะไม่กดดันมากเท่าไหร่เท่ากับช่วงท้ายๆในฐานะผู้ท้าชิงอะเนาะใช่ไหมครับ
ค่ะ
พร้อมไหมครับคุณเดียครับ
พร้อมค่ะ
ถือว่าคุณเป็นคู่ต่อสู้คนแรกผู้ท้าชิงคนแรกของแชมป์ของเรา นะฮะใน episode ใหม่ของเขา
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสบายๆกัน นะครับพร้อมไหมฮะโจ้ ขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ขายได้อยู่ครับแต่ มันเหมือนจะเป็นลมครับ
เหมือนจะเป็นลมนะ
เหมือนจะเป็นลมแล้วเหรอคะ
หายใจลึกๆหายใจลึกๆผ่านไปแล้วเราได้ไปแล้วอันนั้นนี่เราเริ่มใหม่ เราเริ่มใหม่ นะครับ scoreboard อาจจะอาจจะรบกวนสายตานิดนึงเราเริ่มใหม่ฮะอันนี้เรานับศูนย์ทุกอย่างคือเป็นศูนย์
อ่าฮะ
นับเป็นภาคสองของคุณ
อันนั้นเก็บไปละเงินก้อนใหญ่เก็บไปละแต่บอกงี้พี่คิดเชียร์ส่งเดียไปเนี่ยโจ้มีเพลียแน่นอนนะคะ
เอ่อเรียบร้อยนะครับ อ่าฮะ
นี่
ส่งเดียไปโจ้มีเพลียแน่นอน
มีเพลียแน่นอน
เดี๋ยวลองดู Davinci ใส่ให้คนละหมื่นครับและสู้กันมาคนละ สองพัน ตรงกลาง รหัสแรกครับ Davinci ขอ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ โจครับ
หลอดนีออนครับ
หลอดนีออนถูกต้องครับ ภาพแรกนะฮะกระเบื้องลอนนะครับก็ลอนภาพที่สองหัวเข่าภาษาอังกฤษมีลอนนีภาพสุดท้ายออดนั่นเองลอนนีออดหวนกลับหลอดนีออน หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อ แปดพัน ครับ ไปแล้ว สี่พัน แรกนะครับอยู่กับคุณโจ้ตอนนี้ขึ้นนำเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อ สี่พัน ทำให้คุณเดียเหลือ แปดพัน สู้เท่าไหร่ครับคุณเดียครับ
สองพันค่ะ
สองพัน ครับรวมของโจ้อีก สองพัน เป็น สี่พัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สี่พยางค์ สี่พยางค์ รหัสภาพมาครับ สี่พยางค์ สี่พยางค์ รหัสภาพมาครับ เป็นไงบ้างสบายดีไหมสบายดีจ้า
ทีมสตีลค่ะ
ทีมสตีลกดแล้วเบอร์สิบครับเหลืออีกแปดวินาทีครับ โจ้ครับ
เปิดอกคุยกันครับ
เปิดอกคุยกันถูกต้องครับ ภาพแรกนะฮะเป็นภาพของการเปิดประตูก็คือเปิดภาพที่สองออ่างของอ่างนะครับภาพสุดท้ายนะครับผมไก่เขาคุยกันก็คือกอไก่ไปประกบกับออ่างก็ออกเสียงว่าอก
ค่ะ
และก็จบด้วยคุยกันเป็นเปิดอกคุยกัน หนึ่งหมื่นสี่พัน ต่อ หกพัน ครับ อาจจะมีการสโลว์ลงไปบ้างอย่างที่บอกเพราะว่ายังนะฮะ refresh กลับมาจากที่เมื่อกี้นี้ร้านแตกไปแต่ก็ถือว่ายังทำได้ดีนะครับยังไม่ปล่อยหลุดไปให้กับทีมสตีลหรือดาวินชีได้คืนเลย
ค่ะ อืม
หกพัน ครับคุณเดีย สู้เท่าไหร่ครับ
สองพันค่ะ
นี
สองพัน ครับรวมเป็น
่
สี่พัน ตรงกลาง
เอาคืนมาให้ได้ เอาคืนมาให้ได้ค่ะ
และถ้าคุณเดียได้กลับมาตีตื้นเข้ามาที่ แปดพัน ต่อ หนึ่งหมื่นสองพัน จะห่างกันอยู่แค่ สี่พัน แต่ต้องดึงกลับมาให้ได้เพราะถ้าหลุดไปเราจะเหลือแค่ สี่พัน ทันทีนะครับ ดึง สี่พัน ตรงกลางนี้กลับมาให้ได้ครับ Davinci ขอ สามพยางค์ครับ รหัสภาพมาครับ สิบวินาทีครับ ห้าวินาที
ทีมสตีลว่าไงคะ
ทีมสตีลมีใครกดไหม
และ
มีใครใช้สิทธิ์ไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีน่าเสียดายมากนะครับภาพแรกนะครับ การติดคุก อีกภาษาหนึ่งเขาก็เรียกว่าถูกจองจำ
ค่ะ
หรือจองจำนั่นเอง
ค่ะ
ภาพที่สองหีบก็หอหีบ ภาพที่สามหนูก็นอนหนู
น่าดู
ภาพสุดท้ายเด็ก ก็ดอเด็ก
ค่ะ
หอนอดอหนด จองจำหนด จดจำนองดาวินชีขอคืน สี่พันครับ
โอ้โห
ก็ต้องบอกว่าชอบเหลือเกินเวลาที่น้องโจ้เขาเพลียนะ
เอาละ ค่ะ
<laughs> มีโอกาสที่ดาวินชีจะได้คืนบ้าง คุณโจ้เหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน ครับคุณเดียเหลือ สี่พัน สู้กันแบบอัตโนมัติครับคนละ สองพัน ตรงกลางรวมเป็น สี่พัน และถ้าคุณเดียได้ไปนะครับ สี่พัน ตรงนี้จะกลับขึ้นมาเป็น หกพัน ต่อ หนึ่งหมื่น รหัสต่อไปครับ สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ โจ้ครับ
เสื้อลายทางครับ
เสื้อลายทาง ถูกต้องครับ บนเสื้อสกรีนนะฮะเป็นเสื้อสกรีนลายของทางถนนเนี่ยแหละนะครับ
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นเสื้อลายทางสามพยางค์คุณเดียก็ได้เหมือนกันแต่คุณเดีย ถึงแม้ว่าคุณโจ้เขาจะเพลียแต่ความไวของเขานี่อย่างที่บอก
โอ้
นะฮะ เร็วมากเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าเวลาเราพูดไปกดแล้วเราต้องกดให้มั่นกดให้เร็วนะฮะไปให้ถึงปุ่มให้เร็วที่สุด ได้ไปอีก สี่พัน ครับโจ้ครับเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน ต่อ สองพัน ครับ
คุณเดียอีกนิดเดียวเองเมื่อกี้แบบคุณเดียก็ไวนะคะแต่แค่แบบเหมือนไปชะงักแบบเหมือนคิดว่าจะไม่ทัน
ตอนนี้นะครับผมบนกระดานคะแนนของเรานะครับยังมีอยู่ทั้งหมดรวมแล้ว หนึ่งหมื่นหกพัน บาท คุณเดียครับ สองพัน ครับหมดหน้าตักหรือแบ่งเล่น
หมดค่ะ
อ่า
หมดหน้าตักคุณเดียครับ
คุณเดียสู้ๆ
มาครับเรามาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ สี่พัน ตรงกลางนี้โจ้จะเป็นแชมป์สมัยหนึ่งได้อีกครั้ง ในข้อนี้หรือเปล่า Davinci ขอ สองพยางค์ครับ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ
เส้นทางของแชมป์เงินล้านยังดำเนินต่อไป แต่ว่าเวลาของ Davinci นั้นหมดลงแล้วครับ กลับมาติดตามความสนุกกันแบบนี้ได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ห้าโมงเย็น วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ